เปิดประวัติเป๊กเศรณี ลูกชายอนุทินชาญวีรกูล นายกคนที่ สามสิบสอง โปรไฟล์ไม่ธรรมดา นายอนุทินชาญวีรกูล นายกคนที่ สามสิบสอง ของไทย กำลังเป็นที่จับตาค่ะ รวมไปถึงสมาชิกในครอบครัว หนึ่งในนั้นคือเป๊กเศรณีชาญวีรกูล ที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตามาก่อนหน้านี้ ในฐานะไฮโซหนุ่มหล่อ ทายาทนักการเมืองชื่อดัง และยังเป็นคู่หมั้นของเพลงชนธิดาอัศวเหม ลูกสาวคนสวยของตู่ นันทิดาและเอ๋ชนสวัสดิ์ ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับหนุ่มหล่อคนนี้ในฐานะลูกชายคนเล็กของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง แต่น้อยคนนักจะทราบว่า เป๊กเศรณีไม่ใช่แค่ลูกชายนักการเมืองเท่านั้น เขายังเป็นทายาทรุ่นที่สามแห่งซิโน-ไทย บริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่ของไทย ทั้งยังเป็นนักธุรกิจหนุ่มใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองอีกด้วย วันนี้ทางทีมงานจะพาไปเปิดประวัติแบบเจาะลึกเส้นทางชีวิตของเป๊กเศรณี ลูกชายนักการเมือง หนุ่มหล่อสุดฮอตคนนี้กันค่ะ เป๊กหรือเป๊กเศรณีชาญวีรกูล เป็นลูกชายคนเล็กสุดที่รักของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย และยังเป็นหลานชายของคุณปู่ชวรัตน์ชาญวีรกูล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงพาณิชย์อีกด้วย เรียกได้ว่าเติบโตมาในครอบครัวนักการเมืองแถวหน้าของเมืองไทยอย่างแท้จริง นอกจากจะมีบทบาทเป็นทายาทนักการเมืองแล้ว เป๊กเศรณียังเป็นที่รู้จักกว้างขวางในแวดวงนักธุรกิจอีกด้วย โดยเขามีดีกรีเป็นถึงทายาทรุ่นที่สามของบริษัทรับเหมารายใหญ่ของประเทศไทย อย่างซิโน-ไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่น จำกัดมหาชน ซึ่งผู้ก่อตั้งก็คือคุณปู่ของหนุ่มเป๊ก หรือคุณชวรัตน์ชาญวีรกุลนั่นเอง ไม่เพียงแต่บริหารธุรกิจของครอบครัว แต่หนุ่มเป๊กยังเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยเขามีมูลค่าหุ้นในบริษัทต่างๆ รวมกันกว่าหมื่นล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจที่น่าจับตามองแห่งยุคอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ สำหรับชีวิตส่วนตัวของเป๊กเศรณี จบการศึกษาจากระดับปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นก็บินลัดฟ้าไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ Queen Mary University of London สาขาบริหารธุรกิจ สาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเรียนด้านนี้ ก็เพราะว่าเป็นทายาทของนักธุรกิจที่มีองค์กรต้องบริหารจัดการ และเชื่อว่าองค์ความรู้ที่ได้จะสามารถนำมาใช้ในการดำเนินธุรกิจได้ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างการตรวจเลือกทหารกองประจำการที่กองพันทหารสื่อสาร ทุ่งมหาเมฆ เป๊กเศรณีจับได้ใบแดง ทบผลัดสอง ส่งผลให้เจ้าตัวต้องไปรับใช้ชาติรั้วทหารเป็นเวลาหนึ่งปี แต่ภายหลังสิ้นสุดบทบาทรั้วของชาติ หนุ่มเป๊กก็กลับมาสานต่อหน้าที่นักธุรกิจหนุ่มเช่นเดิม ในส่วนของเส้นทางความรักนั้น ชีวิตรักหวานชื่นกับเพลงชนทิดา ความรักของทั้งสองเริ่มต้นขึ้นจากการเป็นเพื่อน ก่อนจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักในที่สุด ซึ่งก็ใช้เวลายาวนานถึง หก ปี กว่าที่สาวเพลงจะตอบรับรักครั้งนี้ เป๊กเศรณีและเพลงชนทิดา คบหาดูใจในฐานะคนรักนานกว่า หก ปี โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่มักมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการควงกันไปเที่ยว ไปดินเนอร์ หรือร่วมงานสำคัญต่างๆ และนอกจากร่วมสุขกันแล้ว ทั้งคู่ก็ยังจับมือผ่านเรื่องราวความโศกเศร้าต่างๆมาด้วยกัน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่สาวเพลงนั้นต้องสูญเสียคุณพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์ กระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ความรักดำเนินมาได้ หก ปี เป๊กเศรณีก็ได้ตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวเพลงชนทิดาแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ก่อนที่ทั้งคู่จะจัดงานฉลองขอแต่งงานขึ้น เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างอบอุ่นและส่วนตัว โดยมีการเชิญครอบครัวและเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่าย บินไปร่วมงานถึงปารีส ประเทศฝรั่งเศสกันเลยทีเดียว เป๊กเคยเผยว่ามีความสนใจในเรื่องการเมือง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ที่จะลงสนามการเมือง ที่ผ่านมาคุณพ่อและคุณปู่ไม่เคยทาบทามให้เล่นการเมือง โดยคุณพ่อสังเกตได้จากในหลายงาน ถ้าคุณพ่อไปในหมวดนักการเมือง แทบไม่เห็นคนในครอบครัว เพราะคุณพ่อมักบอกตลอด ไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไปเล่น แต่ท่านก็ไม่เคยปิด ให้ตัดสินใจเองว่าสนใจหรือไม่ แม้จะยังไม่สนใจการเมือง แต่เมื่อถามว่าไอดอลทางการเมืองเป็นใคร เป๊กเผยว่า ชื่อแรกคือเนวินชิดชอบ เพราะเป็นคนกล้า และเป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้ตนเดินทางไปเรียนต่างประเทศ ซึ่งลุงเนวินเปรียบเหมือนคนในครอบครัว และเป็นพี่ชายอีกคนของพ่อที่ตนเองนั้นเคารพนับถือ นอกจากนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เป็นอีกหนึ่งนักการเมืองที่ชื่นชอบในความเก่งในสิ่งที่เขาจะทำ แม้หลายเรื่องจะไม่เห็นด้วย แต่ก็มีสิ่งที่เห็นด้วยบ้าง และอย่างน้อยเขาก็คือนักการเมืองที่ไม่เคยมีมาก่อนในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปี และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ